ไอเดือนเพินแหงได้ลลยแหละวันนี้เราจขอเงินน้องด้ังหกินเบียร์แหงได้ลยและมอลให้เ็นกนย่ายาน้องยไม่หวแรงมั่นเจังกำไรุกนาวื่อยอ่ะเนดุนาไดเาปกติคือบาเป็นพักลาไม่เขา bay sạch thì cái tôi wow, nát phải, phải phải thô kính kính là lại năm phải, phải làm sao đừng phải hòn mông phi lên đó wow. <laughs> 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 phun nha trái chưa rồi chạy chưa tôi thả dương đi hả บาทบาท like? น่นี่ตกไรเนี่ยช่างสีช่างสีเลยช่างสีดูวีกิคือไปเหยียบสังกะสีนี่บาทตีนแล้วบันบันนี้แล้วบันนี้ไปใส่อะไรแล้วบันนี้เหยียบสังกะสีอันตรายได้ระวังในสังกะสีนี่สวัสดีคิมเนมหากองด้วพี่คม เนี่ยเ่นเนี่ยนเ,นเนี่ยเพนสบายดีเข้มสบายดีเอข้มสบายดีสิงไอสิ่งนองสายของบาโบ่พ่อเมพ่พี่น้องสบายดีเด้อมันนี้มันเอาไปใส่ยังอยู่บ้านและมีฮีดของประเภน็นี่อยู่บ้านเฮากินง่วนอาา่ะห้าโตลิ้นเฮือนเบ้บาเลาะจังหน่อยเพิ่นให้ยังกินเพิ่นโทรหาแต่วา,านนี้ ตัวฮาเปร่นหื่นเนพิน่นเพื่อนเบาเดือนห่างจากเพื่อนบอเลาะกับประมาณ200เมตรประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> <laughs> พี่น้องเบาเดือนจัดขึ้นทุกๆปีประมาณเดือนเก่าและสี่สิบเจ็ดห้าสิบปลายเดือนข่าหือนได้จัดขึ้นเดือนเดือนสิบสองเดือนสิบสองวันทีซาบปลายนั่นแหละแต่ละปีต้องได้จัดไม่ไ <laughs> ด้ได้กินงัวพี่น้องเลย้อออกไปใส่ พักผ่อนเนี่ยขอเวลาพักผ่อนก่อนมาเด้อพี่น้องพร้อมกันไปลินเทือนบ่อเลาะก่อนไปกินงัวอยู่พนแหละและคร <c oughs> อบครัวได้กินนกได้กินหอกได้กินปาลาเลยซองมาแบบบางอยู่ตู้เย็นแซไวอีกประมาณช่องมือที่ได้กินเมื่อนี้ยังมีอาหารการกินแต่เบิดครอบครัวเลยเด้เบาพิมแล้วกมีพิม์จังหน่อยไปลินเทือนหมู่เพื่อนคู่ <c oughs> มื่อนี้เป็นคิวพว <c oughs> คิวพวดตมน้ำต้มนำ้นำ ต้นน้ำนื่องเอาไว้สู no. ่โอ้สก <yells her> <them> uh ุชิคับขมเนาะต้นน้ำเพียชิงไซฟอนที่มีปราว์สักหน่อยบอกอุ่นมีกับลินเงแหละฮะประาว์จะน่าจะคนนี้

เงได้เลยอจากรกับผู้อ๋ได้เอี้ยี้ยดอครับต้มน้ําพี้สบายดีจ้าผู้ใดมาหัวมายิ้มแถวนี้อย่าพาหัวได้นี่ต้มน้ําพี้ได้นี่พุ่นอาจารย์สบายดีไปไสคือกิโตนี่นัดไว้โทรไว้แล้วก็อยู่บ้านป้อโคกลลนําเาไปไปดึงไปฮอดเมืองพีเลยเนาะ ไอกรมูตัวตัวนี่แหละสาเหตุที่คอยบัได้ก็หอกเจ้าในตัวเดี๋ยวตัวในบัได้แล้วเจ้าโทรว่านนัดไปหลินเนาะนัดนัดกันแล้วว่าสิเข้าป่าไปหากินหนึไปไปทำนองสาวเจ้าใส่บ่อหลอกเจ้าคนไปใส่แล้วสาวไปแล้วตามชีมือในห้าบ่เห็นมันร้อยมันจะใกล้เพ่งเอันนั้นมอเออเฮ้ ปูเงียวแช่หน่อยนั่นนาวขักนาวเทได้อยุบานขี่ห้ามือนี่เออขี่มือห้ามือนี่นอนมาหลับปุลมหนาแหงเลยได้ไม่ได้ข้าวเดือด สุดท้ายโบลกดโกมีเนาะไปชาก็มีแล้วหนึ่งจากเพิ่นไปทางในแล้ววันนี้ระวังในจับบ่คือจับไปชาวเลยโอ้เก่ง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 นี่แหละชีมือเนาะเก่งขนาดเลยชีมือเพิ่นเนี่ยโบฮอนจากเื่อแล้วนี่วาตาชิเน nại cao mùa. quá Bằng khó lạm sao nhang né tông. Nơi đi mà chỗ? Bằng nước tông hả tụi bên. ถ้าบ <that> ่ต้องมาใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่หยังบังคลัมตาๆเด้ยาตาฮะแม่ผู้นี้นะแม่ันตายแต่พ่อยังบ่ออกจากคุกขออนุญาตเว้านําเด้อพี่น้องโอ้จ้า้นะ ยงใช่ใช่มักนำมอญนาดิลองก่อนลองก่อนจะจอกนี่ยเพิ่งเบิ่งชิชิมก่อนนายชิมเราหิวเลยเพราะอะไรเหมือนเต้นปะโอเคโอเคจังละทีไปกะเด้อี๋ยวเมนเม่นตายปูกคอตายแต่พอเพิ่นยังออกจากคุกอยู่เจ็ดปีตายแล้วเขาคุกเดิมียา Huh? <laughs> โอ้เห็นยังนะเลจเจตุลมันต้นที่นี่ประมาณพูดแหละเจ็ดล้านสองเลยเจ็ดล้านโอ้คอได้จัจหน่อยประมาณล้านหนึ่งแล้วนุ่นนาพันได้ลายแล้เงินได้เงินคามันต้นชิลาบได้ลุยเช็ต่อปีนี้ ยังไม่ทันได้เป็นเฮียห้ากระซักเครื่องอายเดือนเพิ่นแหงไดไลายแหละเพิ่นนี้บราจะขอเงินนองดาจึงจะกินเบียร์แหงไดไลายแหละหมดไล่เหตุหมดกวงจกโตขางหัวปีนี้โอ้โหหาโตซ้ำที่กินเล่นแมลังบอกว่าบ่มีเงินนะเฮาบ่าบ่กินก็ได้ต้องเพิ่นจดเลยเฮาบริจดนำเนาะเพิ่นจดแบบแบบว่างไพ่ดีเมน ได้ยาปจดนํเได้และมูให้กินก็กินมัให้กินก็ยาเละเมีงัวอยู่หาตปีกายก็จัดใหญ่มนเร่งจนบางทีมีระวงเด้กินเฮือนไผเฮือนล่ากินงัวเฮือนไผเฮือนเล้าเลยปะนี่บางเฮือนอะไ้เงินแล้วก็เอาคุณละล่านช่องล่านหรือว่า้าแซนเจจเชนแบบนี้ ถ้าแบบผู้ใดบ่มีเงินบ่มีคำน้ำมูลน้ำคู่กับบ่ได้ซีนงัวได้พี่น้องบ่ได้กินซ้ำก็คือแบบนี้แหละเบาเดือนกับไอเฮียงไปออกป่าสุดท้ายงัวบ่ได้เอานำข้าเจ้าคิดบนเป็นหน้าทำหน้าเป็นหน้าเป็นเสี

Ya dia ni. Ha. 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 ไปหาบอเลยังบุพอจ้าค่ณไปใส่เลยบางทีเพิ่นไปหาให้พี่สาวบอปนี้ <c oughs> บางทีเพิ่นก็ไปตัดไหวตัดยังหาหากันกินอยู่ไปหาเพิ่นหอนเฮ <c oughs> ือนยังบุพอมาหอนเฮือน,อน <Yeah. S 2> บอลิดเพิ่นตอนรับเบียด้วยนี่ถูกขนาดหนาวยังมีเบียรเย็นอยู่บอเบียหอนเออมีหอนแล้วนี่บออยงองนี้ริบย่าบอ บางอยาพ่อของพ่อนี่เลยอาหารกันกินนี่ดิสบายดีพี่น้องมาเด้อเคลื่อนบอลลิสต์อยู่นะมือนี่เป็นมืองามย่ำดีพี่น้องเลยโดยโดยเป็นงานประเภทนี้งานกินงะจะทีดเบาเดือนนะกินเจะเละประตูเราเอออันนี้กินงะมันตั้งพี่น้องเลยจัดทุกปีเลยเนาะแมนเดลขสองต้องมีเธอหนึ่งพี่น้องเลยมีตลอดทุกปี ขาดบ่ได้ช่วยทำน่าจะเดินเก้าเดินเก้าแม่นี่สิบสองพี่น้องทางนั้นเาร้าไปลังคาเหินแม่นอันนี้โอ้ไล่ไล่เติบเนาะสี่สิบกว่าประมาณนี้แหละสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดมาแมนแมนประมาณนี้หละไล่เติบได้มาเด้อพี่น้ามาเด้อมาเด้อเบียเบียโอ้มาออนไลน์มาปุ๊บแล้วก็มานโลดได้ป่ะนี่มานมานเด้อบริษัทใครเอาก่อนนี่เอาไหมเอาได้แก้มเลย Mà nhầm ta nó hơn bò lọt còn à, Để nói sẽ phải hơn bò lọt ít Phải lắm cho nội thì bây giờ bò lọt nằm Bèn pin phụt liếp lỏ lên Yên, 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 yên Đúng rồi không? không? เล่อลงมันโว้ว้โบยกรงเนาะเออเะโลดเจากโลประมาณจักโล3โลสโลปลายเลยโอ้ถตัวไหเงินก็บาแชนบกกถึออยู่กระดูกกับซีนสโลปลายเลยเงินห้าแสน มาเพื่อนลิบและชิ้นต่อเฮือนและนี่เลยเฮือนใหม่ฮากระไดเฮือนใหม่แล้วน้องชายไปหาบเลาะกรบเปพอจากเพิ่นไปอยู่ทางในแล้วคิคุยไลน์รีบเลาะมันลินเฮือนน้องชายอีกไอเบาวเบยนี่สบายดี <laughs> แล้วก็พเป๋าพอของเบาเดือนเบาเฮียงน้องหน้าแล้วนี่โอ้พนกินเบียร์ สมัยตะกี้เพิ่นเป็นในฟานได้มูได้ได้ฟานแล้วก็ได้กวางลวเลยเบาเดือนกับไอเฮียงยังน้อยกินบอยกเก่งปันใดเลยพุ่นอาหารนี่มีติชินมัวรวนเลย,ยมีใส่มะนาวเลยเอาเบียร์เครื่องคองนี่แหละเครื่องแกมอ่มออออาเจ้าของเงินตาตามตามตาเออเอาเลย สีนงัวแต่ละเือนต้องมีสีนงัวเด้อาหารการกินอื้อบักหลายๆนี่ไปมาตอนนี้ก็ได้กินมาฮอดเหือนอะเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมาหัวโมาๆเอาแล้วทางนี้มาเ็นี่ดอกนี่ๆอไ้บ่ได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 ้เๆๆๆๆๆน้องกน้องนงบีไป่งบ่เบืยัง ba phang à ba bơi anh sao đi sao đi sao đi đấy mà mà má má về đấy nhung đây này thang quế này là bên trong cái giỏ cái dọc cái tăm cái quế leo ôi dọc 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 โอ้คักเบาเบยเป็นเห็ดเนาะได้เชือห้องห้ำจานตัจริงจ้าจื้อคือจะเสียบลายเชือห้องหายเนาะเอาลบแล้าสไปได้ไงมือนี้ประพังจัดเต็มทีเลยสุนชัยโบยโชตีมือนี้โชตบ่โชตคือเก่าเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้บ่มือนี้โอ้พังเพลงคักสบายเนาะเลี้ยงแต่ชีนนี่แหละอันนี้น้ำร้อนแล้วเนี่ย ฟังเพลงคักสบายอยู่เลยไม่นี้มาเตือนเมาลิดเวเซปิไปหาเฮือนเมาเลาะบ่เลาะบ่อยู่เฮือนแล้วมาเล่นเฮือนอ่ะเบื่อเก็บแดงแล้วมาเด้อพี่น้องกินเบียร์กินเหล้าแน่มื้อนี้ครับพี่น้องไปขนาดลมยังแหงอยู่เก็บมะพร้าวมะพร้าวแห้งกระงเด้อนี่จะเด้อจะบุดหรอจะฝังหรอ มาเล in ่นเฮือนเฮือนลุกคลองอายมีพิมพ์มันมีอยู่ชิ้นอาหารหลายอย่างอยู่ด้วพี่น้องชิ้นหัวชิ้นนี่แหละมีปลาแซวหน่อยแซวใหญ่นี่เน้ปลาแซวหน่อยแซวใหญ่นี่ผักลาบคือจะแสบเนาะทั้งนี้นะต้ม ต้มขวานเี่ต้มข้าตุ้มมางขาโอ้เก่งเลยเก่งจังเลยพี่น้องเลยขอแม่มาไม่เลยเอ็มลอกกมอร์นี่กมอร์ที่บ้าวเาเลยพักลับอยู่ กระดูกงูเลซีนงูได้กินอาหารหลายอย่างอยู่เลยไปขึ้นงามเนาะเบบงบัชาในงามหล่นี่ถ้างแล้งามถักลาบเนาะชาวโอนปลาตังเมยเอียเอียเฮย มาพีนะไว้ไว้ไว้ได้ไม่คัวหน่อยแล้วนี่เกง่งเก่งขนาดเลยนี่เออมาไว้ไ,ปไปว้เหาโตเลยทำเร็วก่อนเรียมนะ <c ười> อ่ะปะเก่งขนาดเลยนี่ <c ười> ก็งามนล่เจ้าเน, <c ười> น,นาะเออธรรมดาเออพี่ชิดได้พูงงามลาวนี่ <c ười> <c ười> อตดองพ่นปิงซินปิงซินบอต้องปิงซินมวเาพ่นดุแลวนี้เนาะปกติคือมาเป็นพัลาไม่เขาโอ้บนนีลุกเนพิเศษเลยวันนี้เนามนี่ง่ายนี่นีชาดีชางยาวีชาเล่นบอลมติกบบอางกัน

เก่งขนาดน,น,น,า<อ>นี้นี่พัค<า>ข,ขึ้นนึงเลยนี่ยังเลืออีกเอาไปเช้านี่เข้าป่าก็ที่ขันเนาะเอาเป็นครัววกเลยนั่งเบอร์นีอกันได้เหรอ <laughs> มันมีคนดุแล้วไี่แน่นให้เฮียงเลย <laughs> สุดลับนีโ่โอเคโอเคถ้าพักลาบแด้ว่าเฮียงสุดลับ ไปหาพักลาบเลยไปม่หมื่นเรือโตกเหมื่นเลยเอ้าเหตุแบบไหนเลยเช่ญจัมเช่ญจัมไปหาบอลล็อกไปหาปลาซาวไปหาเพิ่นโทรหากับบติดไปหาเาเดือนซองซำราแล้วไปหาเพือนบอลล็อกบอลล็อกบอลล็อกไอยู่จักเพิ่นไปใส่แล้วบางทีเพิ่นมีปลาซาวแล้วยันในพานเดือนเอาปลาซาวเพิ่นไปทางอื่นโอ้ยเพราะย่อชื่อได้พี่น้องอันนี้ไปลินเฮือนลุงของ ไอ้ของแม่พิมซาำลังคาเฮือนอยู่กินเบีย์กินเหล้าและอาหารการกินคือวานแล้วชินได้หานละลายยางนะรวมๆงัวอยู่้าโตซ้ำกินซ้ำเลือกกินเลือไใส่แล้วอยากกินเบีย์กินนั่นกินนี่เขาตอนครับอย่างดีเลยกับมือนี้เฮาอยู่กับไอ้เฮียงละลายทีมงานอยู่เลยมีผู้สาวมีเจ้าหน่อยกินเบีย์กินเหล้าจนหอดชิเบสชิบช่องมงตอนกลางคืนผู้สาวได้ทางวายน เผาวายเผาไว,ไวายกินบ่เออระวังระวังได้นไหเอาตองคนเผาวายเผาวายมากินงามนะตองเรมเป็นงามแล้วปีนี้นะย่ขึ้นปีกายยังน้อย ไปสาวไอกองนี่นี่ผาวายแล้วใช่ล่หทางอีเลยอ้ยไบีเพกกตมอได่ี้บากมูดองกี่ไกส่น้องเป็นดอก๋องไกลรอเกล้หรกลราคาประชินาบนนะราคาถึกกว่าี้บนนก

Ê, tị lẹ này dầm vào tàu Nhờ thuốc mẹ này tịn này nào Nó, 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 làm Cứ này có mà này chứ chắc này ăn Dư, mà chân <laughs> ngậy, mà chân Sắp chờ Rẹ tao nọ chạy nó là ăn là một chân Này có ăn, ăn Anh nhỉ Còn miệng này thôi

มาจากปะทิชัยโอ้ยบบอออลูกเราบเริ่มชอบกินนี่ตั้งรึกินขนาดจังเลยเบือ่อกินกับลาบเองแลยกินกับลาบบ่กินกับลาบแล็บกะลันปีเชวนแล้วมันไปหรอเชวนแล้วแต่เพิ่นไ่อยากไปมันมีเฮือนเพิ่นไปแล้วกราพางมีเฮือนไปแล้วอามางเราเบื่อเราไม่ได้อะมางอามางไปจืว เราต้องเภาไวน์ชุกเรียบร้อยแล้วสงามเา้ยมันกินไวนเนาะงามนะตองมือขึ้นแตกคนมันนิดเด้ยวนองกันเมาเนี่กินข้าวกินน้ำก่อนเภาไวนมือเึ้นไปก้นมันเนี่ยมาทานแล้วนี่ไว เนลายเดี๋ยตอเุจบไปจไปจอวจไปเน่น้ยัอเวไปไม่เอไปาัเกินเื่อน่กินเพืน่แค่กอ่ายไว้บเผาอม่ชักกินเบียร์เลยกินไวไวก็ได้เบียร์ก็ได้บกได้ตาคัาอะไรก็ได้จากต้นมันต้นปีนี้ประมาณ ฮาโตนนะโอ้ได้ไน,น้อยเนาะคันชิปไปโตนชาไปโตนในได้านี่ฮาโตน,น <c oughs> แน่นอยาเละมันนี่สแสดงว่าค่อยบบไปนําเจา้าเจ้าได้โบรายพอเลียงเพราะว่าผู้ชาโอ้าวมีง,งามๆได้ไหมนี่จะ <c oughs> ไปนาไอเฮียงพุ่นไอเฮียงพนไดเงินลาย <c oughs> พนบบไครมันต้นแต่พนได้เงินลายเจ้าใครมันต้นฮาโตนเนี่ยโบไวแล้วมันนี่ม่้เงนนอยมเงินไดพั บาเนอพี่น้องเบาอยอกเชิญนี่กินเบียร์กินวายแหละคุณจำใส่คุยแหละต้ำวานข้าวต้มบังค้ามนี่น้ำมันหน้าทั้งนี้ก็เลยเราเหรือยานุยงบาเยอ้นอะโอ้ซื้อเรื่องมัดชมพงผูนี่แม่เพื่อนนี่บบกินวันตำวานข้าวต้มนี่วายกินแล้ว ไม,ม่ไมาไยังจะไเอาน้องเมียเราอีกรเ<ะ>นได้น้องเมียปอโอ้โงามเออปั่นในเน้น้องเมียเลยส่งพีนเหยเมื่อนี้กินข้าวกินน้ำ<อ>ยิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยยังมาไปใส่อยู่ลมแห้งไปชิเอาป่าเข้าไปได้แล้วยังไปรินเือนหมูเินคูหน้าแดงหน้าดำแล้ว <laughs> กินเบียกับกินเหล้าน่อยแต่แดงหน้ามักแดงอะไรนี่ มือยังอยู่กับครอบครัวหรือว่าอยู่กับพายน้องมะลินเพื่อนเขาเจ้าแต่ละเพื่อนบ้านาเขาเพื่อนกินงะแต่เหตุของประเทณีต้องจัดทุกปีทุกขั้งตอนเลยได้กินงวได้กินไก่ได้กินหมูลหลายๆอย่างได้กินายกินข้าวต้มกินน้ำวานน้ำวานนั่น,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 นแหละก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนีก่อนพี่น้องก่อนอนมาตองขอขอบใจพอมีพี่น้องผู้ติดตามและรับชมอย,ย,ย,ยู่ดีแม่งจะเจ็บยาไข้ คอยรับไม่รวยได้พี่น้องเด้อ